ทีนี้มันมีที่มาที่ไปคุณผู้ชมครับ ว่าการโพสต์ Facebook ของนายทักษิณในครั้งนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามีการทำโพล มีทำโพลรอบล่าสุดเนี่ย นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรหรือว่าชื่อเดิมก็คือสวก้องเนี่ยนะฮะ ซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นก้องและก็เป็นประธานสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดและก็อดีตสวเชียงใหม่ ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย ยังมีคะแนนตามหลังคู่แข่งก็คือนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์ผู้สมัครหมายเลข2ในนามกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรม อดีตนายกอบจ.เชียงใหม่2สมัย จึงต้องออกมาขอเสียงคนเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดของ2อดีตนายกทั้งยิ่งลักษณ์และก็ทักษิณ อีกทั้งยังเป็นฐานเสียงสำคัญของพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงจึงไม่อยากให้ผู้สมัครจากฝ่ายตรงกันข้ามได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งวันที่ 20 ธันวาคม สำหรับนายบุญเลิศเดิมเคยเป็นกำลังสำคัญอันนี้สำคัญนะฮะเป็นกำลังสำคัญของตระกูลชินวัตรตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยกระทั่งถูกคำสั่งหัวหน้าคสช.ระงับการปฏิบัติหน้าที่เมื่อปี 2559 และถูกดำเนินคดีในข้อหาจดหมายบิดเบือนร่างรัฐธรรมนูญก่อนที่จะมีคำสั่งนายกรัฐมนตรีให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกอบจ.เมื่อปี 2561 ซึ่งทำให้พรรคเพื่อไทยไม่ไว้ใจ และนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์แกนนำพรรคตัดสินใจส่งนายพิชัยลงในนามพรรคเพื่อชิงเก้าอี้นายกอบจ.เชียงใหม่จากนายบุญเลิศ อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตัวของนายจตุพรประธานนปช.ตัดสินใจเดินทางไปช่วยนายบุญเลิศหาเสียง นี่ฮะ คุณผู้ชมครับ อันนี้มันก็ลึกเข้าไปอีก คุณผู้ชม ว่า บุญเลิศเขาเคยเป็นทีมที่เหนียวแน่นของคุณทักษิณต้องใช้วระดับ 20 ปีแล้วก็เป็นทั้งครอบครัวนะครับทั้งการเมืองท้องถิ่นและการเมืองระดับประเทศ แล้วทำไมพรรคเพื่อไทยถึงเลือกส่งพิชัย ไม่ส่งบุญเลิศในครั้งนี้ สืบเนื่องจากว่ามันมีข่าว นะครับ มันมีข่าว ว่าคุณทักษิณกับเจ๊แดงนั้นไม่ไว้ใจนายบุญเลิศแล้ว คิดว่านายบุญเลิศเนี่ยไปสวามิภักดิ์หรือว่าย้ายขั้วทางการเมือง โดยมีการพูดถึงภาพที่ไปถ่ายกับร้อยเอกธรรมนัสหนึ่งในแกนนำของพรรคพลังประชารัฐ ด้วยเหตุผลของความไม่ไว้ใจอย่างเดียวหรือเปล่าที่ทำให้พรรคเพื่อไทยจริงๆถ้าดูจากภาษาคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าคุณทักษิณแล้วนะครับ เป็นคนเปลี่ยนตัวเนี่ย เพราะคำพูดคำจาเนี่ยมันชัดเจนเหลือเกิน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ